15 ปีแห่งความยิ่งใหญ่ ทุกอย่างเริ่มต้นจากไอเดียอันกล้าหาญที่จะเสริมศักยภาพให้กับเทรดเดอร์ เติบโต สร้างสรรค์ ก้าวนำเหนือใคร มุ่งผ่านทุกจุดสูงสุดและต่ำ ทุกความท้าทายและชัยชนะ เราก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน จากก้าวแรกท่องสู่ระดับโลก ด้วยลูกค้ามากกว่า 4 ล้านบัญชี และรางวัลมากกว่า 80 รางวัล เราไม่ใช่เพียงผู้นำในการเทรด เราสร้างความเชื่อมั่น ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและการให้ความรู้ที่ลึกถึงแก่น เพื่อให้เทรดเดอร์ทุกคนมั่นใจในทุกก้าวสู่จุดหมาย HFM ทรงพลังมาตลอด 15 ปี